สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารับจ้างหว่านข้าวนะครับ ก็ทั้งหมดแปลงนี้ก็ สิบไร่นะครับสิบไร่เป็นนาดินดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวปนทรายนิดนิดนิดหน่อยนะครับ ก็ฝนมันตกเนาะฝนมันตกก็ แถวนี้เขาก็จะเริ่มทำเริ่มหว่านกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ขนาดดิน กำลังหว่านเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือเจ้าของมีรถไถนะครับ เจ้าของมีรถไถเองเขาก็จะ ไถแปรแล้วก็หว่านปั่นนะครับ ขี้ไถก็จะสวยงาม แล้วมีความชื้นจากน้ำฝนหน่อย อย่างเงี้ยหว่านแล้วปั่นขึ้นเลยครับ ดินเหนียวแบบเนี้ยนะเนี่ยแบบเนี้ยครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็คือดินทรายมันจะไม่ค่อยติดโรตารี่หรือว่าติดเท้าเราอยู่แล้ว ตอนเราเดินหว่านนี่รู้เลยว่าควรหว่านหรือไม่ควรหว่านในลักษณะดินแบบนี้นะครับ ลักษณะดินแบบนี้ ให้คุณสังเกตนะครับ หลังจากเราไถแปรค่าหญ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูครับว่าเราเดินไปเนี่ยมันติดเท้าเราไหม ถ้าไม่ติดก็คือหว่านข้าวแล้วก็ปั่นได้เลย แล้วข้าวจะขึ้นดีนะครับ ไม่มีจุดเสีย ไปเดี๋ยวเราไปหว่านอีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ คือแปลงนาของแม่ผมนะครับไอ้ที่เห็นเขียวๆเนี่ย นี่นะครับขึ้นหมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูแปลงต่อไปนะครับ แปลงนี้ก็ เป็นแปลงสิบไร่นะครับ เราก็มารับจ้างหว่านเหมือนเดิม อันนี้เป็นดินทรายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะดินทราย เราก็สังเกตเช่นเดิมนะครับ ถ้าเราเดินไปแล้วมันไม่ติดเท้าเราเนี่ย ตอนปั่น ข้าว มันได้ความชื้นความแฉะมันก็จะขึ้นเลย เห็นไหมครับว่าตรงไหนเป็นตมเป็นเลนเป็นแอ่งเนี่ย ก็คือหว่านข้าวลงไปเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ปั่น ปั่นเสร็จปุ๊บเราก็เอาข้าวมาพรม หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะครับ เรียกว่าการพรม ชั้นล่างนะครับ ก่อนปั่น เรียกว่าพรมหรือว่าหว่านจริงก่อนปั่น แล้วก็เอาข้าวมาพรมบน ในขณะที่มันปั่นเป็นเลนเป็นตม ข้าว มันจะได้ขึ้นทั่วขึ้นเสมอเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากที่เขาปั่นไปแล้วเนี่ย คุณก็มาหว่านซ้ำเอานะครับ ไม่งั้น ข้าวมันอาจจะลงลึกนะครับ หรือชั้นหน้าเลนเนี่ยมันอาจจะมับลึกแล้วข้าวมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าแปลงนามันไม่ได้มีน้ำทั่วนา มันมีน้ำเป็นแอ่งเป็นปักปักปัก ก็แนะนำว่า หว่านลงไปก่อน แล้วก็จ้างเขามาปั่น ปั่นเสร็จ เราก็เอาข้าวมาพรมบนเล็กน้อยที่เป็นกระลุกแอ่ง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 อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวข้าวมันจมเลนไปเอง ไปมาดูแปลงต่อไปนะครับ แปลงนี้ก็จำนวนสิบไร่นะครับ ก็หว่านเสร็จแล้วนะครับ ก็เบ็ดเสร็จสามสิบไร่แล้วนะครับสามสิบไร่แล้ว อันนี้ก็คือแปลงนานะครับ นี่นะครับ ดินแบบ สวยมากนะครับ นี่ อันนี้ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว เหนียวปนร่วนปนทรายนะครับ ถ้าดินแบบเนี้ย คุณสังเกตง่ายๆนะครับหว่านข้าวไปแล้วเนี่ย ดินจะต้องไม่ติดเท้านะครับก่อนหว่านข้าวไปเช็คดินก่อนดินต้องไม่ติดเท้า นะครับดินต้องไม่ติดมือนะครับและตอนรถปั่นลงเนี่ยดินจะต้องไม่ติดล้อรถ นะครับก็คือดินมันจะไม่ปั้นก้อนไม่ติดล้อไม่ติดโรตารี่ การหว่านข้าวแบบนี้มันจะขึ้นเลยแล้วก็ขึ้นดีแล้วข้าวจะไม่เสียนะครับถ้าฝนตกพรมหรือฝนตกปอยนี่ขึ้นตามตูดเลยแล้วก็จะ หาจังหวะได้ดีแล้วก็หว่านแล้วงอกเลยหว่านแล้วขึ้นเลยครับ ไปแปลงต่อไปนะครับ ก็แปลงนี้ก็อีก สิบไร่นะครับสิบไร่ก็ตีว่าเบ็ดเสร็จเท่าไหร่แล้วครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไร่แล้วนะครับวันนี้ล่อไปสี่สิบไร่แล้วอันนี้ก็เป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวก็ อันนี้ก็ แปลงเจ้าของมีรถทั้งนั้นแหละครับพวกอันนี้คือเขามีรถทั้งนั้นนะครับมีรถทั้งนั้นก็ การเห็นขี้ไถแบบนี้ก็จะเป็นขี้ไถที่สวยนะครับก็คือ ขี้ไถที่ไถหนึ่งรอบแปรหนึ่งรอบ บางคนก็ปั่นหนึ่งรอบ แล้วก็หว่านปั่นอีกรอบหนึ่งก็คือทำสองกระหลบแล้วแหละครับ อันนี้ก็คืออีกแปลงหนึ่งนะครับอีกสิบไร่นะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับห้าสิบไร่แล้วนะครับเบ็ดเสร็จห้าสิบไร่แล้วนะวันนี้นะครับ แปลงนี้ก็เจ้าของมีรถเหมือนกันเจ้าของไถสามเที่ยวเลยครับอันนี้เห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นดินทรายแท้ๆเลยนะครับ เห็นไหม ดินจะสวยนะครับแล้วก็ ดินแบบเนี้ย หว่านข้าวลงไปขึ้นได้เลยครับไม่จำเป็นต้องพึ่งพาฝนเลยนะครับหว่านไปงอกได้เลย ก็เบ็ดเสร็จ เท่าไหร่แล้วครับห้าสิบแล้วนะ ไป นะครับเดี๋ยวไปแปลงต่อไป ก็อย่างที่บอกนะครับ ดินชุ่มดินชื้น เดินไม่ติดเท้านะครับไม่ติดโรตารี่ไม่ติดล้อรถไถ ข้าวจะไม่เสียไม่แหว่งนะครับก็คือหว่านแล้วขึ้นเลยอันนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จำนวนอันนี้จำนวน สิบไร่นะครับสิบไร่อันนี้ก็เจ้าของมีรถเหมือนกันเห็นไหมครับว่ามันจะดูแบบสวยอะครับสวย ก็วันนี้ก็จบไปทั้งหมดหกสิบไร่นะครับก็ไป ไปดูแปลงของผมกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาหว่านข้าวของเราบ้างนะครับ ของคนอื่นก็หว่านจนเสร็จมาแล้วนะครับ ไปรับจ้างจนเสร็จมาแล้ว อันนี้ก็คือข้าวมะลินะครับ ข้าวที่เราไม่ได้ฝัดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็คือหว่านทั้งขี้ลงขี้รีบอย่างนี้แหละครับ นี่ลักษณะข้าวเห็นไหมครับ ก็อันนี้เป็นนาดินทรายนะครับ อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวเราหว่านเสร็จเราก็ใช้รถขุบคาดหมดนะครับ เนี่ยนาดินทรายนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะชุ่มเนี่ยดินทรายนะครับ เนี่ย พยายามคาดครับถ้าไม่คาดมันแน่นนะครับเนี่ย ผมลายข้าวรอมาแล้วนี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับว่าถ้าคุณไม่ถ้าดินทรายเนี่ยคุณไม่คาดกบคุณดูนะครับเนี่ยเนี่ยที่รถไถเขาเหยียบไว้เนี่ยคุณดูมันจะแน่นมากนะครับ มันแน่นแล้วเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่า ถ้าหว่านไปแล้วเนี่ย ดินทรายมันเป็นดินที่เก็บน้ำนะครับแล้วก็ชื้นล่างแต่กลางบนนะครับอธิบายง่ายๆก็คือ ชื้นผิวล่างแต่แข็งบนเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับดูดูนะเห็นไหมผิวล่างเนี่ยมันจะมันจะชื้นนะครับแต่ผิวบนเนี่ยมันจะแห้งเนี่ยตอนคุณฟักออกมาเนี่ยมันจะชื้น ทำให้ข้าวเนี่ย มันงอกนะครับเขาเรียกว่าข้าวมันงอกล่างแต่มันขึ้นบนไม่ได้แล้วดินทรายมันร้อน การที่คุณทำให้ดินมันฟูไว้เนี่ยจะได้เปรียบ แต่ถ้าคุณทำให้มันมับ มันจะตาย ฉะนั้นไม่ต้องดราม่านะครับไม่ต้องดราม่าไม่ต้องบูลลี่นะครับ นะครับไม่ต้องดราม่าไม่ต้องบูลลี่ว่า ทำไมไม่จ้างปั่นให้จบๆไป ก็ไม่ต้องบูลลี่ผมนะ ผมอยากทำเองนะครับผมอยากทำเองผมอยากเรียนรู้นะครับถ้าใครจำต้นตาลสองต้นนี้ได้ก็จำได้เนาะ
ก็อย่างที่บอกนะครับ ดินทรายอ่ะ ถ้าเรา ไม่สามารถคาดได้นะครับ เราก็จะใช้อะไรครับการปั่น การปั่นเนี่ยผมจะให้จับจุดดินทรายนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าคุณปั่น ในขนาดดินชุ่มดินชื้น นะครับดินไม่แห้ง ข้าวมันจะงอกอยู่ใต้ล่าง และ ถ้าฝนมันตกเร็วนะครับฟังดีๆนะครับสมมุติว่าหว่านไปแล้ว ปั่นกบแล้วแบบเนี้ย แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ ฝนตกเร็ว ตกก่อนสิบวันที่เราหว่านนะครับก็คือเราหว่านไปแล้วได้สิบวันสิบห้าวันแล้วฝนตกเนี่ย ขึ้นหมดครับเพราะข้าวมันงอกใต้ล่างแล้ว แต่ดินบนน่ะ มันแห้ง มันแทงขึ้นไม่ได้ นะครับเรียกว่ามันแทงมันแทงหน่อจาวขึ้นไม่ได้นะครับด้านบนมัน มันออกจะมับนะครับ โดยเฉพาะถ้า เราหว่านในขนาด ดินแห้งหรือว่าปั่นในขนาดดินแห้งเนี่ยตอนฝนตกปั๊บเนี่ยดินมันจะแข็งเป็นปูนเลยครับดินทรายเนี่ย มันจะไม่เหมือนดินเหนียวมันโป่งนะครับอันนี้มันไม่โป่งนะ ดินทรายนี่มันละเอียดนะครับมันละเอียดเกินไปละเอียดมากเมื่อมันละเอียดมากปั๊บเนี่ย มันจะมับ แล้วก็แข็งบนเป็นชั้นตับเป็ดเป็นหน้าดินตับเป็ด นะครับ ทำให้ข้าวเนี่ย มันไม่สามารถกระเทาะหน้าดินขึ้นมาได้ถ้าไม่มีฝนพรมฝนปล่อย ดินทรายถึงได้เลือกการหว่านในขนาดดินชื้น ฝนชุกฝนตกบ่อย ดินทราย มันเป็นดินที่เก็บน้ำดีเก็บน้ำอยู่ แต่แห้งบนไว เข้าใจนะครับก็คือล่างเนี่ย เปียกน้ำ ชุ่มน้ำ ข้าวถึงได้งอกใต้ล่างดี นะครับแต่ข้างบนดันแข็ง นะครับเหมือนปูนอะ ใต้ล่างชื้นข้างบนแข็ง ข้าวขึ้นไม่ได้ถ้าฝนไม่ตก แล้วสิ่งสุดท้ายที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือมันร้อนครับดินทรายมันร้อนลมอากาศมันเข้าไปใต้ล่างดินไม่ได้ แต่ถ้าคาดปั๊บเนี่ย มันไม่ได้เอาข้าวลงไปลึกนะครับมันเอาข้าวไปอยู่แค่ ข้างของร่องคาด นะครับหรือว่าบนของที่คาดหรือว่าอาจจะไม่ได้กบเลย นะครับ เขาเรียกว่าทำหยาบๆทำไม่ละเอียดนะครับไม่ละเอียดเหมือนปั่น เขาเรียกว่าคาดคือการทำหยาบ เหมาะกับดินทรายดินร่วน นะครับดินร่วนปนทรายดินทรายปนร่วน หรือดินเหนียวปนร่วน แต่ไม่เหมาะสมกับดินเหนียวแท้ๆเพราะว่าการที่เรา ทำดินเหนียวแท้ๆเนี่ย มันคาดไม่แตกเมื่อมันคาดไม่แตกปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับข้าวมันลงไปในซอก ของรอยดินเหนียวเนี่ยลึกเมื่อมันลึกปุ๊บ มันก็ไม่ต่างอะไรกับดินทรายที่บอกว่าดินทรายมันแข็งบนข้าวมันแทงขึ้นไม่ได้ถ้าฝนไม่ตก ดินเหนียวก็เหมือนกันถ้าคุณทำให้ดินไม่แตกมันก็แทงขึ้นมาจากดินก้อนใหญ่ๆไม่ได้ เหมือนกันเหมือนกัน แต่ คนละแนวทางคนละความคิดนะครับดินเหนียว ก้อนใหญ่กระแบะใหญ่ไม่หน่อข้าวไม่สามารถดันดินก้อนใหญ่กระแบะใหญ่ขึ้นมาได้ นะครับแต่ดินทราย ละเอียด เป็นผง แต่ชั้นบนแข็งเป็นตับเป็ด เห็นไหมครับทุกอย่างมันมีวิธีการจัดการของมันนะครับแต่ก็พูดไปก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยุคสมัยไหนแล้ว ใครจะมาปัญญาอ่อนคาดแบบผม นะครับ ไอ้ที่ผมทำนี่ก็คือผมอยากทำ มันเป็นแนวทางที่ผมอยากทดลอง เป็นแนวทางที่ผมอาจจะคิดไปเองว่าการคาดเนี่ยมันอาจจะทำให้ดินฟู การคาดเนี่ย มันอาจจะทำให้ข้าวมันตื้นขึ้นเร็วขึ้นไวในดินทรายแล้ว เผอิญว่าผมทำไปแล้ว ปีหนึ่งนะครับแล้วมันได้ดี ผมก็เลยอยากจะลองทำเองหมดนะครับเฉพาะนาดินทรายเท่านั้นนะครับถ้านาดินเหนียวจ้างปั่นหมดนะครับ ฉะนั้น ไม่ต้องถามไม่ต้องบูลลี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนเขาก็มาเก็บขอบเก็บหัวคะน้าให้ผมหมดนะครับฉะนั้นรถปั่นมีนะครับเพื่อนมีรถปั่น นะครับ คนรู้จักมีรถปั่นนะครับจะเรียกเขามาเลยเขาก็มานะครับ แต่เราอยากทำเองเราเราเรียนรู้เราศึกษาด้วยตัวเองนะครับ แล้วนาสิบไร่เนี่ยอย่าอ้างนะครับว่าผมวุ่นวายกับเงินร้อยสองร้อยนะครับ ไอการที่ผมคาดเองสิบไร่เนี่ย ผมหมดน้ำมันแค่ สองร้อยบาทเองครับ ประหยัดไหมประหยัด แล้วนึกนึกสภาพนะครับ ถ้าเราจ้างทุกอย่างจ้างปั่นจ้างวานจ้างทุกอย่าง ถ้าฝนทิ้งช่วงนะครับ เราจะมีเงินทำอีกรอบไหมคิดดีๆ ถ้าสมมุติเราหว่านไปแล้วเนี่ย ฝนไม่ตก น้ำก็ไม่มี เกินยี่สิบวันที่เราหว่าน เรียบร้อย ข้าวเสียหมด เนี่ยไอ้ที่ผมหว่านอยู่เนี่ยไอ้ที่คาดอยู่ฝุ่นขโมงเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกภายในขณะที่ผมหว่านเนี่ยยี่สิบวันเสียหมดนะครับ ข้าวเสียหมดที่หว่านไปเนี่ยแล้วไงอะเอาเงินที่ไหนมาจ้างหว่านจ้างปั่นอีกรอบไหมรวยเหรอครับไม่รวยแต่ถ้าคาดเองหมดเงินสองร้อยเก็บตังไว้ซื้อข้าวปลูกเหรอครับที่จ้างเขาปั่น ประหยัดไหมสิบไร่จ้างเขาปั่นไร่ละสองร้อยเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบก็สองพันห้า สองพันแปด เก็บไว้ซื้อข้าวปลูกมาภูมิแล้วคาดเองไม่ดีกว่าเหรอโอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปลูบเทือกต่อเนาะเดี๋ยวพาไปดูวิวบรรยากาศการลูบเทือกอีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแปลงของแม่นะทำให้แม่เบ็ดเสร็จแล้วแม่ผมกับพ่อผมจะได้ทำนาอยู่ประมาณสามสิบห้าไร่นะครับ ส่วนของผมเองยังไม่ได้ทำเลยสักแปลงนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทำไปแล้วนะครับได้ทำไปแล้วห้าไร่ที่ผมไปคาดนั่นแหละนะครับเพิ่งจะมีของตัวเองห้าไร่นะครับเดี๋ยวกำลังไถดะอยู่ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ